สวัสดีครับ พบกับครัวลุงเอ แชนแนลครับผม ที่ห่างเหินไปนานครับผม วันนี้เราได้วัตถุดิบหลักมาครับผม ราวนมครับผม ราวนม อู่ช่างโอ ขุนนกเป้าครับผม อู่ช่างโอ เคาะพ่นสีครับผม เป็นสปอนเซอร์วันนี้ นี่เราก็หมักแล้วครับผม ก็มีกระเทียมพริกไทยครับผม กระเทียมพริกไทย น้ำมันหอย แล้วก็รสดี เกลือ น้ำตาลทรายครับผม ตอนนี้เราก็ดังไฟแล้วครับผม ถ่านที่เราเผาคลิปที่แล้วนะครับผม แต่วันนี้ใช้เป็นไม้ไผ่นะครับผม นี่ครับ ไม้ไผ่ ต้นไผ่เราเนี่ยครับผม ย่างไฟแรงๆครับผม ราวนมครับผม เชื้อเพลิงของเราที่เราไปเผาในคลิปที่แล้วผม โดยถังซุปเปอร์ซัน ใช้เป็นไม้ไผ่ครับผม ลองดูถ่านไม้ไผ่ ก็จะเสียงดังไปหน่อยนะครับผม เพราะว่าเขาตัดหญ้าครับผม เสียงรบกวนหน่อย <laughs> เสียงเครื่องตัดหญ้าจะดังหน่อยครับผม ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ครับ ย่างก็ได้ที่แล้วครับผม ลองชิมนะครับ นี่ครับ น้ำจิ้มของเรา จิ้มแจ่ว ก็มีพริกผงข้าวคั่ว แล้วก็ดี น้ำปลา ข้นๆเลยครับ ใช้ได้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้ด้วยครับผม กับราวนมย่างครับผม กับครัวลุงเอ แชนแนลครับผม พอดีวัตถุดิบราวนมนี้มีสปอนเซอร์ อู่ช่างโอ ขุนนกเป้าครับผม เป็นผู้สนับสนุนวันนี้ เมนูวันนี้ ก็ฝากติดตามให้ผม ก็มี YouTube Facebook แล้วก็ใน TikTok ครับผม กับครัวลุงเอ แชนแนลครับผม ว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไร ติดตาม ลองไปทำตามชิมกันดูครับผม ว่ารสชาติเป็นแบบไหนครับผม แต่อันนี้บางทีก็หาง่ายครับผม ร้านขายเนื้อครับผม ราวนมครับผม บอกเขาว่าราวนม เดี๋ยวเขาก็จัดให้เรา 100 200 เขาก็ขายหมดครับผม 50 บาทเขาก็ขายครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับผม กับครัวลุงเอ แชนแนล สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ